สวัสดีค่ะ
น้องมาจากไหนกันครับ
มาจากชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอะค่ะ
อ๋อมาแจกของมากันกี่คนครับ
ค่ะ มาประมาณ10กว่าคนนะคะ
อ๋อ เอาอะไรมาบ้างครับเอาอะไรมาแจกที่นี่บ้าง
มี ข้าวเหนียวหมูนะคะ แล้วก็น้ำแพ็คอะค่ะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างอะคะที่พวกน้อง มาบริจาคสิ่งของอะค่ะ
อ๋อก็ รู้สึกดีมากนะครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านส่วนมากข้างในนี่เข้าไม่ค่อยถึงนะครับ ข้างในนี่เป็นน้ำกันทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวซูมกล้องดูฝั่งนู้นนะครับ
อืม
เป็นน้ำทั้งนั้นนะครับส่วนมากเขาจะไปแจกกันที่ข้างบนนะครับ ข้างล่างมาไม่ถึง ก็เลยชมรมค่ายมาครับ ครั้งนี้นะครับ ก็ดีมาก
ค่ะ
ได้รับการสนับสนุนจากที่ไหนครับ
จากมีรุ่นพี่ศิษย์เก่านะคะ แล้วก็จากของที่ ชาวบ้านเขาเอามาบริจาคแล้วก็เอามาให้ต่ออะค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคผ่าน
แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดได้อยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่ความดีนั้น มัดมันนิรันดร มันทำดีกันเข้าไว้ ยิ่งทำยิ่งได้ไม่เสื่อมคลอน ทำดีอย่าได้มีเกี่ยงงอนไม่ขออ้อนวอนโชคชะตาฟ้าประทาน ดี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 กันเข้าไว้ ดีด้วยหัวใจต้องทำดี ทำดีทุกวันยิ่งได้ดี ทำดีไม่มีวันอยู่ ทำดีอย่าได้มีวันอยู่ ดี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 